สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ ชาเตรียมสอยดาวจันทบุรีนะครับผมโห บรรยากาศดีมากครับ นี่ฮะผู้ร่วมกวนผมวันนี้ โปรเคนครับโปรเคน
ครับ
นี่ อดีตโปรเคนครับผม ส่วนวันนี้ฮะมีดวลกับนี่ฮะ ความพร้อมฮะโปรชุบกับโปรแชมป์ฮะ โปรชุบแห่งแฟร์เวย์โฮมฮะเดี๋ยว
โดนแน่นอนฮะ
วันนี้โดนแน่ฮะ
วันนี้นะฮะตั้งแต่เช้าเชียร์โปรภูสิทธิ์ฮะ ที่ภูเก็ตเชียร์มาตั้งแต่เช้าจนรู้สึกอยากตีกอล์ฟมากเลย
ครับผม
บ่ายเลยต้องมาดวลกับโปรหนึ่งหน่อย
จัดไปฮะ
วันนี้จะขึ้นมาตีหมุดโปรเลยครับ
เอาจริงนะวันนี้
เอาจริงเลย
คือฟิตเนสมา
บีบให้ขี้แตกฟิตเนสมา
ฟิตเนสกัน 3-4 วันติด
คือได้ข่าวโปรหนึ่งเพิ่งไป train ข้างบนมา
ฮะ
กล้ามเนื้อน่าจะเปรี้ยอยู่ฮะ
ข้างล่างมันแข็งอยู่แล้วไง
กล้ามเนื้อข้างบนน่าจะเปรี้ยโดนแน่นอน
โอเคจัดไป โอ้โห เหนียวจริงๆฮะ หลังจากที่เราเล่นกันมา
15 หลุม
15 หลุม กินไม่ได้จริงๆ ทำไมคุณโหดเงี้ยฮะเนี่ย
ผมซ้อมแต่เช้าฮะ ออกมาซ้อม
อ๋อม้วนไหลซ้อมม้วนไหล
ม้วนไหล่ซ้อมแต่เช้าเลย
3 หลุมสุดท้ายนี่ผมเอาจริงแล้วนะ
เอาจริงเลยฮะเดี๋ยวถ่ายคลิปไปเลยนะถามมือท้ายเอาให้คาตาเลย
3 หลุมสุดท้ายเอาจริงๆเลยขอโหด ได้ไหม
ได้ฮะผมจะพยายามจริงๆผมเอาจริงได้หลุมหนึ่งแล้วพี่
จัดไปฮะจัดไปฮะ
ได้แค่นี้
152 หลาครับโปรชุบถึงธง
หลอบ56ฮะ
หลุมนี้หลุม16นะครับ สภาพสนามตอนนี้สุดยอดมาก
เลข8
ชาเตียมสอยดาว
มาลงเนิน
จันทบุรีครับ หลุมนี้หนักๆเลยนะครับ
หนักๆฮะ
เราโทโบตั้งแต่หลุม16เลยนะโอเคไหม
โอเค
โทโบตั้งแต่หลุมนี้เลยนะ
เดี๋ยวจัดให้
จัดไปฮะกินกันไม่ลงครับอารมณ์เลยเกิดฮะ โปรชุบเลือกเหล็ก8นะครับระยะ152หลา โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
งานงอกแล้วผม เฮ้ยโหดไปอะโป
คือจริงๆมองลายผิดนะผมมองว่ามันต้องมีขวาปากมันขวามันเยอะไปหน่อย
แสบคอหมดแล้วผม โดนขิงไปจะกิฟแล้วอะ ผมก็เลือกเหล็ก8กันนะ
โปรหนึ่งจะตีแทงๆเอานะฮะ
คือตอนนี้แข็งหมดแล้วผม
หลังจากโดน
ร่างกายนี่ทั้งอินดิวิชวลทั้งประเภททีมนี่
จริงเทรนเนอร์ก็เป็นเทรนเนอร์ที่บ้านผมนะฮะ
วันนี้นี่ตึงจัด
รอแล้ว เฮ้ยไม่ยอมกันเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโหดว่ะ
โหดว่า
เย็ดเค
เฮ้ย
โอ้ยล้น
เฮ้ยล้น
กล้องใช้ทานใหม่หรือเปล่าครับ
โอ้โห
กล้องใส่ทานใหม่หรือเปล่าครับ
เฮ้ยล้นได้ไงอ่ะ
กล้องผิดหรือเปล่าครับเนี่ยผมก็งงทำไมคุณหยิบเหล็กแปดได้ยังไงเนี่ย
มัน น่าจะอะดรีนาลีนหลั่งนะลูกเนี้ยพอชุบตีไปใกล้ อะดรีนาลีนหลั่งโอ้โหล้นไปเป็น10หลาเลยอะ
ล้น เดี๋ยวไปดูโปรชินว่าจะแก้ไขยัง
นี่แสดงว่า
งานงอกแล้ว
ไงนะฮะ
โปรสลิดเขาตีไก่
เริ่มห่อแล้วฮะไหลเริ่ม
งานงอกแล้ว
นี่นะฮะแครี่ก็ตรงนี้แล้วฮะ โอ้โหล้นกิน
หลังจาก
เหล็กแปดแทงนี่มันไม่แทงแล้วโป
โปรชุบเขาตีมาออนเนี่ยไม่ถึงกันธงอ่ะ เฮ้ย เขาบอกโทโบหน่อยคุณเรียกราคามาขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห
ตอนนี้เรื่องส่วนตัวผมไม่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยกิฟอย่างนี้พานะเนี่ย
เรื่องของทีมผมต้องป้องกันชวนหน่อยนะต้องทำพายได้ฮะ โอ้โห
พัตเบอร์ดี้นอกกรีนนะ
ลายมันเป็นเกล็ดหิมะฮะ
เฮ้ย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 
ไปโป้ โอ้จุ๊บ
อะไรวะ
เฮ้ยไม่ชวนแล้วจะโดนด้วยนะเนี่ย
โอเค
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ
คือลูกนี้มันรถไถอะครับเคยเห็นรถไถไหมครับ
ไม่แล้วผมซูมกล้องตามเมื่อกี้เฮียลูกแม่งลงหลุมโอ้โห
เอาจริงวะ โอ้ขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับโปรชุบ
ตายตาย ตายตายตาย
โห นี่หลังจาก โปรชุบตีมาเหลือคันธงหนึ่งบีบผมนี่ไข่เคยนี่ชาไปหมดเลยฮะ
ตอนนี้โปรชุบบี
ตอนนี้โปรชุบเป็นไงบ้างฮะ
ตอนนี้
อาการเป็นไงฮะ
ใจไม่ดีเลยฮะ คาตาเลยฮะ
อาการเป็นไงฮะ
รูผมเล็กเลยอะ
รูเล็กเลยเหรอ
รูเล็กเลยอะ
ชอบไม่ใช่ครับ โอ้โห ฝึกใจกันนิดนึงฮะโทโบฮะ พันเบิ้ลฮะ3หลุมสุดท้าย
พัดกันมาตั้งนาน
ยังไงครับโปรชุบ
รอบเดียว
โอ้โห ขอโทษด้วยนะครับ จากไม่ชวนแล้ว
ไอ้จากเป็นต่อ จากไม่ชวนแล้วเราโอ้โห คาตาเลยนะฮะหลุมเมื่อกี้
หลังจากเข้าเทอร์โบครับผมกลับมา1 up แล้วฮะ
โอ้โห
หลังจาก
ช็อกเลย
โกงความตายเมื่อกี้โกงความตาย
จริงหลุมเมื่อกี้นี่ผมเป็นต่อคุณอยู่ประมาณ แน่ๆเป็นต่ออยู่แน่ๆหนึ่ง stroke อ่ะ
ผมโกงความตายครับเมื่อกี้ใช้
โอ้ ย
สูตรรถไถเข้ามา
หลุมนี้นี่ layout สวยนะฮะพาร์ 4สวยครับ หลุมนี้ถ้าไม่ได้เบอร์ดี้ไม่ได้กินเขานะฮะ
หลุม17นะครับของโปรชุบ ตอนนี้สภาพอากาศสวยมาก แต่สภาพจิตใจไม่รู้ฮะ
เล็งลิงเลย
เยี่ยมมากครับโปร
ขอบคุณนะ
ปลดได้นะครับอีก 2หลุม
เดี๋ยวหลุมนี้เจอกันนะ
นี้เหลือกี่หลาโป
127 หลาครับแต่มันจะติดต้นไม้นิดนึง ต้องตีแทงเข้าไปหน่อย
มันบังใช่ไหมโหต้นใหญ่มากเลยนะครับ
ต้องตีแทงหน่อย
ตีแทงใช่ไหมครับ
ครับแทงแล้วตีฮะ ติดดาบไม่ได้ออกกล้องออกทีวี
อ๋อกล้องครับ
ออก YouTube
เด็กและสตรีมีครรภ์อย่าร้องทัก ช็อตนี้ฮะ แทงไส้ไหลฮะ เฮ้ยเสียงแก๊กๆนะครับโป อาการไม่ค่อยดีนะฮะแต่ลูกไปดีมากฮะ ถามตรงๆเลยครับเมื่อกี้ใช้อะไรครับ ใช้ฝีมือหรือใช้
ใช้สันใช้สัน
อ๋อนี่ตีกอล์ฟ pitching ไม่มีรอยเลยครับมัน
ใช้สันนะใช้สัน
ได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห
กลัวติดต้นไม้
ทำไมโหดขนาดนี้
เดี๋ยวเราไปดูเบอร์ดี้หลุมนี้กันนะ
โอ้ โหแทงเสียงดังแกรกใกล้เฉย
เบอร์ดี้หลุมเมื่อกี้ไปผมนอนไม่หลับจริงนะโปรพูดจริง
ผม มีโชคอะโชคชะตา
อันนี้ระยะอะไรฮะอันนี้ระยะอะไร
ยังฮะเดี๋ยวรอยิงระยะก่อน
ผมดูด้วยตาแล้วมันประมาณ103ป่ะ
เฮ้ย
เท่าไหร่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เท่าไหร่
103 หลา
เฮ้ยพูดจริง
เกินไป โอ้ลูกนี้ พื้นที่ยากด้วยอ่ะ
ตกข้างหน้านี่เป็นทรายนะโปรขึ้นยากนะหลุมนี้
ใช่พื้นที่ยากด้วย
เหยาะไม่ได้เลยนะ
โปรชุบก็ใกล้อีกละบีบผมอีกละ
ท็อปเจริญนะผม เฮ้ยสวยว่ะ ดำเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โห ตาย
ขอโทษนะครับ มัน
เหลือไม่ถึงกันธงอีกแล้วอ่ะ
มันฟุกครับมันฟุกครับ
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูฮะ พอเข้าหลุมโทโบจิตใจมัน
เอาจริงๆในคลิปเขาไม่อยากเห็นพัดลงเขาอยากเห็นแบบโปรพัดหลุดอ่ะ
แบบ เอาเหรอ จริงเหรอ
นะ
ไม่ได้ครับตอนนี้
<laughs> เทอร์โบด้วย
ทางบ้านกำลังร้อนเงินนะ
<laughs> โอ้ลูกนี้ขึ้นกินได้ดีมากเลยนะ
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปลุ้นฮะว่าโปรชุบจะหลุดหรือเปล่า
โอ้โห จัดไปฮะ
ฮะหลังจากแทงไส้ไหลมา เหลือระยะ
200,000 โล 200,000 โล
หวังผลนะลูกนี้
2 กระทงครึ่งฮะ
ประมาณ2 คันธงครึ่ง ลายไม่ยากด้วยนะโปรชุบ ลงเข่านิดๆน้ำหนักนี่ชั่งมาเมื่อเช้า2.4 โล ลงเพื่อปลดฮะ แชมเปี้ยนช้อยช่วยด้วย
โอ้มันตกลาย
แต่ลูกนี้ปล่อยพัตเตอร์เหมือน ข้อมือซ้ายเป็นอัมพาตป่ะครับ
ดัน อีกแล้วฮะ
<laughs> มันแบบ
จะต้องไปผ่าตัด
มันเป็นไงครับข้อมือซ้าย
จะต้องไปผ่าตัด ไม่ค่อยได้ใช้งานนะข้อมือซ้าย
อ๋อ ยานโปรชุบนะ
โอ้เห็นกล้องปุ๊บสองหลุมสุดท้ายแม่ง สองดี้ติดอ่ะ
ยังผมยังไม่ลงเลย
ดูนะฮะ ระยะน่าจะประมาณครึ่งกันธง ไม่เหลือครับโอ้โหเยี่ยมครับโป
ขอโทษทีนะครับ
ตายเอากันถึงตาย
ขอโทษ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
1 ขอ 2นะ
โอ้กล้องไม่ได้สี่นะตอนนี้
พอชุบซ้อมหน่อยนะครับ
ได้ฮะ ลูกนี้เรียกว่าลูกพัดที่ไม่มีวิญญาณในตัวแล้วฮะ
เมื่อกี้พัดปิดวิญญาณลูกนี้พัดไร้วิญญาณ
ไร้วิญญาณฮะ
เยี่ยมครับ
ไม่ทันแล้วฮะ
ไม่เป็นไรฮะยังเหลืออีกหลุมหนึ่งฮะเอาไว้แก้ตัวครับผม
จัดไปโป
ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนดี หลุม 18 ที่สอยดาวนะครับผม ชาเตียมสอยดาว พา 5นะครับ หลุมนี้ยังไงดีครับโปร 2 หลุมผ่านไปจะมี
หลุมนี้มองถึงอีเกิลนะครับ
เปิดคงเปิดขุมอะไรอย่างงี้ป่ะครับ <laughs> อ๋อไม่มีใช่ไหมฮะ ไม่ไหวแล้วฮะ หลังจากสู้รบปรบมือกันมานาน
หลุมนี้พา 5
หลุมสุดท้ายของการสู้รบปรบมือวันนี้นะฮะ โอ้โห ต้องอีเกิลเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ต้องอีเกิลเท่านั้นฮะ
โอเคครับ จัดไป
เบอร์ดี้ 2 เบอร์ดี้ติด เห็นกล้องไม่ได้
ไม่เคยเห็นกล้องมานาน
สุดจะต้านจริงๆฮะ
ไม่ เคยโดนถ่ายมานาน
<laughs> ส่วนใหญ่แอบถ่ายใช่ไหม
ส่วนใหญ่
<laughs> แอบถ่ายเพื่อนไง
อ๋อ
แอบถ่ายเพื่อน
แอบถ่ายแต่โปรชุบครับ
หลุมสุดท้ายครับ พา 5 ระยะตืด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 จำไม่ได้ ระยะอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตรงเป็นท่อเลยครับ สวยครับ
ครับผม
แฟนเพจบอกขอดูลูกน็อตหัวลูกหน่อยครับโปร
จัดไปครับ
เนี่ยเขาส่งมาเนี่ยเขาไลฟ์ส่งมา
<laughs> จัดไปครับจัดไปครับ แหม ออกนอกแฟร์เวย์ไปนิดนึงฮะโปรชุบ
ติดต้นไม้ด้วย
โอ้โห250 หลาติดต้นไม้แล้วทำยังไงกันครับเนี่ยโปร
แทงหลบเล็กสี่มั้งครับ
แทงอีกแล้ว
แทงหลบแทงหลบ
อ๋อแทงหลบอ๋อโอเคครับ ตรงนี้พา525 หลานะครับ ลงเขา
ต้นไม้อยู่ดีนะ
โปรชุบปรึกษาแคดดี้เรียบร้อยครับ กะจะไม่สู้ครับ วางตัวฮะ แล้วอีเกิลเพื่อจะปลด
อีเกิลตกแล้ว
2 ปอยนี่มันได้ยากมากนะฮะ เสียงไม่ค่อยดีนะโปร แฮตทริกหรือเปล่า
จะโดนอีกว่า มาดูช็อต 2 นะฮะ โปร 1 พา 5ระยะมัน 525 หลา 530
เหลือ 235 หลา
เหลือ 235
แต่ลมแรงนะ
ทวนลมแรงอยู่ครับ
นี่ลมแบบ ใช้ได้เลยอ่ะ เนี่ยอย่างช็อตเนี้ย235หลาเนี่ย ผม คือพื้นที่เนี่ยธงมันอยู่ข้างหลัง
อืม
ขอบฟินเนี่ยน่าจะประมาณ215 210
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยพาห้าเปิดโอกาสให้ตัวเองเลยครับ เพื่อที่จะกินโปรชุบแน่นอนเราก็ต้องตี เลสคิวผมตีได้ประมาณ230หลา น่าจะโดนดีๆก็แตะผิวกรีนอยู่แล้วครับ
อือหือ มองไปถึงกินแฮตทริกเลยนะฮะ
ไม่ โอ้โห
อุ้ยดอไปหน่อยครับดอไปหน่อยครับ
โอ้โห
ระยะดีครับแต่ว่า
ระยะดีครับแต่ฝีมือไม่ได้ครับ
ฮุกไปหน่อย <laughs> ต้องดูว่า
โอ้โห
โปรชินจะทำแฮตทริกได้หรือเปล่า
ดูกันครับ ครับโปรชุบ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ผมคาอยู่บนต้นไม้ฮะ
คาอยู่บนต้นไม้
ดูดิ
เอาละฮะ
ไหนว่าชี้ดิ
ไหนฮะ
เนี่ยปลายกิ่งสุดเลย
โอ้โหใครจะไปเห็นนะเนี่ย
เออจริงด้วยโปนี่ผมซูมให้ดูนี่ผมจับกล้องซูมให้นี่
ไหน ไหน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 
ขอนี่
ใช่แหละ
ใช่มันมีลูกกอล์ฟอยู่นี่ เดี๋ยวมองในตาเห็นนะมองในกล้องไม่เห็นนะ
เนี่ยกิ่งเนี่ยปลายมองไปเห็นลูกเลย
เฮ้ย
มันเข้าง่ามพอดีอะ
ทำไงอ่ะ
ทำใจฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยกไม่ยกฮะ
ฮะ เออมันไม่มีลูกตกนะ
ผมสามารถรับทรัพย์ได้เลยไหมครับ
น่าจะต้องโดนแล้ว ตามกฎแล้วยังไงฮะ ที่หนึ่งเอา
จริงๆแล้วถ้า declare เป็นลูกเราเนี่ยคือสามารถที่จะ
free drop ได้ไหม
drop ต้องเสีย drop อย่างเดียวครับ
ต้องเสีย drop ด้วย
เราก็ต้องยืนยันด้วยจริงๆแล้วเขาต้องปีนขึ้นไปเอานะ
จะเป็นลูกคนอื่นใช่ไหม
มันอาจจะเป็นลูกคนอื่นก็ได้
ลูกแม่งคาวอ่ะพี่ป๊อป
หลังจากมีการ โปรชุบก็ชอบค้างคืนนะ
ไอ้เหี้ยขึ้นสี่เลยอ่ะ
โอ้โห ขึ้นสี่เลยฮะผม
คือลูกมันแค่เฉี่ยวกิ่งเองนะแต่มันตรงมันเข้าง่ามโอ้โห
นะครับ การแข่งขันไม่มีอภัยฮะ
ไม่มีอภัยโทษเด็กสี่
ครับผม โอ้โหแล้วยังเหล็กสี่
ต้องทำพาเท่านั้นอ่ะ ถอนไหม
ลุกเลย
ทะลุอีกเหรอ ไปหมดแล้วครับ <laughs> สติ ระยะเหล็ก5ก็ตีเหล็ก4โมโห
โดน ยังไงฮะ
ติดต้นไม้เนี่ยประเด็นเนี่ยมันไปติดได้ยังไงผมเคยเปิดคลิปดูนะฝรั่ง PGA แม่งตีไปติดต้นไม้เราแม่งคิดว่าแบบเป็นไปได้ยังไงวะ
แล้วเป็นไงครับวันนี้
นี่ครั้งแรกในชีวิตมันติดจริงๆเลยมันคาอยู่บนกิ่ง <laughs> โอ้หมดสิทธิ์เลยฮะเดี๋ยวเขาจะน็อตผลลูกให้เราดู โปรหนึ่งนะฮะ พัต 3เบอร์ดี้ติด ถ้าลงลูกนี้ ผมก็ไม่รู้ผมหลวมตัวมาเล่นกับเขาได้ไงเนี่ย เฮ้ยโหฝนเริ่มมาว่ะ เอาไม่ชวนอย่างนี้ ต้องยอมกันบ้างครับอย่างนี้ กิฟแล้วโปกิฟแล้วโป โอเค
ขอบคุณครับ partner
กินน้อยกินนาน กินน้อยกินนานฮะโอ้โห
ขอบคุณครับ partner
สุดยอดจริงฮะ
ขอบคุณมากฮะ ต้องมีล้างตาป่ะครับ
กูดแมท มีแน่นอนฮะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนน้องตา
เดี๋ยว อาจจะมีล้างตาครับผมกับโปรชุบ
เปิดคืนนี้เลยด้วย ผมหัวร้อน
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
นี้เลยเอาเลย
โอ้โหนี่ไม่ยอมดูแพ้ไม่ยอม ต้อง
ไม่มีกล้องนี่ยันกันมาตลอดอ่ะ มีกล้องไม่2เบอร์ดี้ติด โอ้โห
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะต้องมีดวลกันสดๆเลย
ไปสนามผมได้ไหม
ที่ไหน
ไปเวโฮมเลย
ที่ไหน
แฟร์เวย์โฮม
แฟร์เวย์โฮม เดี๋ยวต้องไปดวลกัน
สนามจริงสู้ไม่ได้ เรามันเด็กเรียน
อ๋อ สายดิจิตอลเนี่ย
ใช่เฮ้ยแต่นี้ได้บินไปตีที่อังกฤษเลยนะ
เดี๋ยวไปเจอกัน จัดไปฮะเดี๋ยวเบลฟงเบลฟี่เดี๋ยวไปเจอกันแฟร์เวย์โฮมครับผม